สาวผู้นี้ก็มาจากชลบุรี มานวดคอบ่าไหล่ตึงหมอนรองกระดูกทับเส้นปวดเมื่อยทั้งตัว อุตส่าห์มาไกล ท่าสุดท้ายก็จัดท่าให้คือ กรดไหลย้อน หายใจไม่อิ่ม หายใจถี่เหมือนกระต่าย จัดไปเลย ด้านปีกซ้ายปีกขวาของร่างกายหน้าท้อง ก็ทำให้หายใจดีขึ้น ให้ส้นเท้ากดไปทางปีกมดลูก ค่อยๆ กดลงไปตามแรงหายใจของผู้ที่นอนให้ทำ ปลายเท้าเสมอไหล่ กดไปสามจุด ข้างละสามจุด แล้วส่วนตรงกลางก็สี่จุด ไปถึงลิ้นปี่ จะหายใจดีทั่วท้อง อิ่มหลับสบาย กรดไหลย้อนรักษาไม่ยาก ถ้าทางการแพทย์ก็จะให้ยามากิน กินจนปวดท้อง เราทำท่านี้คือให้งดอาหารมื้อเย็นซะให้มาก กินสัก 10 คำ กินให้น้อยลง เนื้อสัตว์อย่ากิน อย่ากินอาหารดึก แค่นี้ก็หายแล้วครับ กรดไหลย้อน โอเค